ก็สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นชุดนอนนานะครับ วันนี้เมื่อวานนี้ผมล็อกกระแสที่ 120 แอมป์พอผมลากแล้วเครื่องมันตัดนะครับ มันเป็นการจำกัดกระแสก็คือการ overload นั่นแหละ และทีนี้ผมก็เลยปรับไป 180 แอมป์นะครับ เอาไปอัดโปรแกรมใหม่มาแล้วนะครับ เปิดตู้เชื่อมเลยนะครับ กระแสตู้เชื่อมในชุดนอนนาเนี่ย ตอนนี้ผมปรับไป 40 แอมป์นะครับ เอามาดู เผื่อจะไม่เชื่อนะครับ นี่ครับ 41 แอมป์นะครับ เพราะว่าตู้เชื่อมเวลโปรเวลาผม test เนี่ย ให้พี่ๆช่างดูเอาว่ามันแรงนะครับ อ้าว คนถ่ายก็อย่าเพิ่งไปใกล้นะครับเผื่อมันมีการระเบิด มันมีทุกกรณีเวลาผม test เนี่ยระเบิดก็ระเบิดไปนะครับ ไม่เป็นไร เราสร้างเองเราต้องซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัดให้เลย ครับตรงนี้ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะวัดกระแสให้นะครับ เดี๋ยวให้กล้องมาที่กระแสเดี๋ยว แคมมิเตอร์กัน DC นะครับกล้องตรงนี้ โอ้เป็น เอาคนถ่ายก็ต้องใส่แว่นก่อนนะครับเผื่อมันมีการระเบิดนะครับ เราต้อง save ทุกอย่างนะครับ เครื่องตัดนะครับไหมผมลากเยอะขึ้น overload นะครับ แต่ตัวนี้มันจะไม่ร้องนะครับไม่ใช่เครื่องตัดนะมาดู เพราะว่าแบบผมไม่ได้เอาที่ชาร์จมาดันไว้นะครับ มันก็เลยขึ้น please restart นะครับ ถ้าแบบนี้ก็คืออาการ under voltage ที่ต่ำไปแล้ว 21 รอบตอนผมลากนะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับ เราจะใช้ต่อก็ ปิดเปิดเครื่องทุกอย่างใหม่นะครับ โอเค เอาคลิปต่อกันเลย ครับปิดนะครับ